สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เจอกับสาวปุ้ยจ้าสาวลุงเพื่อนไปทำงาน มาจากจิพาพี่น้องมาเอาเฮ็ด จ้าพี่น้องจ้ามาดู
จ้า
บ่าวต้อมกับทำงานได้จ้าพี่น้องสาวปุ้ยเป็นตัวแทนเมื่อนี้
<laughs>
<laughs> มาทำงานกับหลานสาวน้องนิน กับพากันเจอเฮ็ดจ้า เฮ็ดปวกใหญ่หรือปวกน้อยเนาะ
บ่แน่ใจจ้ะ
มาน้องมา อืม จิ้มเอาเลยเนาะ โอ้
ดอกหักแล้ว
เอาปวกกินเนาะ ดูเนาะ เนาะ เอาโหฮัก
เอ้า
<laughs> ปวกกิน แย่งปวกจ้ะพี่น้องจ้า
แย่งทันเลยสมีเลยจ้ะ
อืม ดอกยังแข็งเลยจ้ะพี่น้องนี่ พอได้แกงอยู่จ้า ไปน้องนิ้นพี่มาถ่ายเพื่อนเบิ่งพี่ทางน้อยนึงนี่ เดี๋ยวเนาะ อืม ดอกยังแข็งเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ดอกแค่บ่ค่อยงามแต่มันก็ยังแข็ง
จ้า
อันนี้
ปวกใหญ่กว่าเนาะ
หนอนหรือปลวกกินอะ
อ่ะ เบิ่งดอกเพิ่นแข็งเลยจ้านี่ดอกขี้ไห้
ขี้ห้าแค่ดอก
สาวว่าเห็ด จูนใหญ่นะแต่มันสงสัยกำลังเพิ่งออกเลย ขามันอันนี้ ไป ไปน้องนินยังอีก จุ่มนึง
ไปจ้ะ
ไปจ้ะมา ไป น้องนินมาเร็วเร็ว นินมาเร็ว
อ้ายเขาผิดทางละ
งานเนาะ ดอกมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ แต่ก็ได้อยู่เอาตัวนี้ก็ได้มา อืมคือดอกน้อยแค่นี้โอ้ยมันหันหมดละ
หนอนกินมั้ง
อืมแมงกินเนาะ
แมงกินมาแล้ว บางดอกก็ยังแข็ง
แข็งแข็ง ไป เบิ่งคือมันสีเน่านี่แต่มันแข็งเลยเนาะ
ฝนตกใส่หลายมือเลย
ใช่แล้ว ถ่ายบ่งามก็ ให้อภัยในเรื่องจ้าพี่น้องจ้าว่ามันมืออาชีพ <laughs> มือสมัครเล่น
เป็นชั่วคราวนิดหน่อย
มือสมัครเล่นจ้า สาวลุงเพิ่นบ่สบายวันนี้มาเก็บบักล่วงกับหลานสาว
บางดอกก็เน่าเดี๋ยวฝนตกใส่
บ่ต้อมกับบ่ว่าง เอาตัวนี้บัดนี้ อ่า ดอกกับบัวงามปานไหนดอก แต่ก็คือสิหวานอยู่เกงก็ได้
ก็ได้อยู่ดอกถ้วยนึง
<laughs> ดีกว่าบ่ได้กินน้องๆเนาะ โอ้
อยู่ดอกน้อยเน่าหมด เบิ่งดอกน้อยเพิ่นหาเน่าหมด
อืม โอ้เบิ่งนะโคฮักอ่าโอเค
เบิ่งเนี่ยดอกน้อยเน่าหมดเลย
อ่าเบิ่งนี่นะพี่น้องจ้านี่ เพิ่นขึ้นบ่วิดเบิ่งจังใดพุ่นน่ะนี่น่ะ
น่าจะฝนตกใส่หลายมือนะ
เนี่ยแม่นหมดเด้นี่นี่ นี่อ่าเน่า
ฝนน่าจะตกใส่หลายมือโพดเลยเน่าหมด
เนาะ อืมนี่นะอืม อืม
เสียดาย
เนาะ โอเค นี่จ้ะพี่น้องจ้า ได้หนึ่งเกงดอกบัวงามแต่กระบอกได้เน่าด้วยจ้าแข็งอยู่ เนี่ย โอเคน้องไปกลับบ้านได้ ไปโอเคกลับบ้านสรุปผลงานจ้า ได้นิดหนึ่งพอได้แกงจ้าสวัสดีค่ะ